สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนจะมาทำการเพาะต้นกล้านะคะ เพาะต้นกล้าของผักสลัดค่ะ โดยแนนจะเพาะลงในกระถางขนาด สี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้แนนจะใช้พีทมอสนะคะ แต่เพื่อไม่ให้เปลืองพีทมอส เดี๋ยวแนนจะผสมดินแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่ลงไปด้วยเพื่อให้ต้นกล้าของแนนสวยและก็แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แนนจะใส่เป็นดินตัวนี้นะคะ เป็นดินขุยมะพร้าวนะคะ ใส่แค่นิดเดียวค่ะ รองก้นกระถางนะคะ แล้วก็แนนจะเติมปุ๋ยขี้ไก่ลงไปหนึ่งชั้นนะคะเราจะมาทำการปรุงน้ำสำหรับรดและก็หมักดินในการเพาะต้นกล้ากันค่ะ เพื่อให้ดินของเรามีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในการย่อยสลายสารนะคะ ตัวแรกที่แนนจะใช้ก็คือตัวนี้เป็น อี เอ็ม นะคะ เป็นหัวเชื้อ อี เอ็ม ค่ะ กลุ่มแบคทีเรียกลุ่มนี้นะคะ เป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายของธาตุอาหารต่างๆที่อยู่ในดินนะคะ ให้พืชของเรานำไปใช้ได้ดีค่ะ น้ำสิบลิตรแนนจะใช้ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะจุ เหยือกนี้บรรจุอยู่ ห้าร้อย มิลลิลิตร แนนใส่ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้สีแดงนะคะ กลิ่นแรงแต่ใช้ได้ดีมากๆเลยก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แนนก็ใช้เหมือนกัน ถ้าเป็นการหมักลงดินแนนก็ใช้ปริมาณเท่ากันนะคะ ก็คือประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต่อน้ำสิบลิตรนะคะ อันนี้คือหมักลงดินค่ะ จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะใช้บัวรดน้ำที่มีรูขนาดเล็กนะคะ รดแต่ละกระถางให้ชุ่มเลยนะคะ เอาให้ชุ่มเลยนะคะ สำหรับวิธีนี้นะคะ จะทำให้หน้าดินของเราเรียบนะคะ เวลาที่เราทำการโรยเมล็ด เมล็ดของเราจะกระจายตัวได้ดี แล้วก็ไม่เคลื่อนย้ายด้วยค่ะ เนื่องจากแนนรดน้ำก่อนที่จะทำการโรยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไม่รดน้ำอีกค่ะ ได้ดินที่เซ็ตตัวพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเพาะเมล็ดค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ว่าเราจะเพาะตัวไหนลงไปนะคะ ตัวนี้แนนจะเขียนชื่อไว้เพื่อไม่ให้เราสับสนนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นสลัดแล้วก็จะมีเคลนะคะ นิดนึงนะคะ ตัวแรกนะคะ กรีนคอร์สใหญ่นะคะ นะคะ รสชาติดีนะคะ อ่า รสชาติผักจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับ การดูแลด้วยนะคะ ถ้าผักขาดน้ำ ผักก็จะมีรสชาติที่ขมนะคะ ก็คือต้องควบคุมสิ่งแวดล้อมให้กับเขาให้เหมาะนะคะ โรยประมาณนี้ แค่นี้ก็พอนะคะ แนนจะไม่ปลูกเยอะเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ไม่ต้องใช้ดินกลบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำซ้ำค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาจะได้รับความชื้นจากดินเองนะคะ บัตเตอร์เฮดจะสวยค่ะ เวลาที่เขาโตเต็มที่แล้วเขาจะบานเหมือนดอกกุหลาบสีเขียวนะคะ สำหรับบัตเตอร์เฮด โอเค แค่นี้พอนะคะ หมดแล้ว ลักษณะเขาจะคล้ายๆกับผักกาดแก้วบ้านเรานะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันนะคะ ฟิลเล่ ช่วงใกล้เข้าสู่หน้าหนาวนะคะ อันนี้เมล็ดจะเยอะหน่อย แนนก็จะลง โอเค ก็เลยจับเพาะกรีนโอ๊กนะคะ นี่ผักสีเขียว โอเค แค่นี้พอค่ะ ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกแค่อย่างละหยิบมือนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายของแนนในวันนี้นะคะ ก็คือเคลเนโรนะคะ เคลเนโรคือไดโนเคลชนิดหนึ่งนะคะ แต่ใบของเขาจะค่อนข้างหยิกนะคะ หยิกมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้แนนมีเมล็ดค่อนข้างเยอะนะคะ แนนก็เลยจะทำการเพาะนะคะ หลายกระถาง เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะเอาต้นกล้าของเขาไปลงในถาดหลุมต่อนะคะ เดี๋ยวแนนจะเพาะเยอะหน่อยนะคะ จากนี้อีกสามวันแนนจะไม่รดน้ำนะคะ หลังจากนี้อีกสามวันจะไม่รดน้ำเลย รอจนกว่าเขาจะงอกนะคะ เราค่อยใช้ฟอกกี้มาสเปรย์นะคะ อย่าใช้บัวรดน้ำรดนะคะ ให้ใช้ฟอกกี้นะคะ เพื่อไม่ให้ต้นกล้าของเราได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะคะว่าต้นกล้าที่โตมาแล้วจะดูแลยังไงจะงอกภายในกี่วัน เดี๋ยวแนนจะพาเพื่อนๆมาติดตามในแต่ละช่วงวันนะคะ ใครที่ชอบการปลูกผักของแนนอย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามา อ่า กดไลค์ทั้งท่อง ทั้งช่องทางของเพจ แล้วก็ช่องทางของ YouTube นะคะ เวลาที่แนนลงคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของแนนค่ะ ระบบจะได้แจ้งเตือนนะคะว่าแนนลงคลิปใหม่แล้ว ขอบคุณทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ